ต่อตรงๆนะครับต่อตรงๆเครื่อง8แรงกับไดแปลงถ่าน7กิโลครับ พร้อมส่งครับตัวนี้นะครับ ใช้กับลวดเชื่อมตัวนี้เนี่ย ช่างพันรองนะครับลวดเชื่อม 3.2 มิลลากยาวนะครับ เสียงเครื่องกันนิ่มๆเพราะมันเครื่อง8แรงครับผม เครื่อง8แรงม้า ไม่หนักเท่าไหร่ไม่โหลดนะครับไฟก็นิ่ง นะครับ ขณะเชื่อมไฟนิ่ง นะครับขณะเชื่อมไฟนิ่งมาก เอากระแสเอามิเตอร์วัดดิลูกเอามิเตอร์มาวัดจับกระแส เดี๋ยวจับกระแสดูนะครับ จับกระแสดูตอนเชื่อมเนี่ยเอาเร็วเร็วเร็วตั้งย่านกระแสมา ตั้งย่านไว้20แอมป์20แอมป์ปุ๊บคล้องเลย ลากเลย ปึ๊บ สวิงนิดนึงครับนี่สวิง กระแสสวิงนะครับกระแสสวิงแต่การใช้งานก็ปกติครับผมไม่อืดและเครื่องไม่ดับ นะครับไม่อืดแล้วเครื่องไม่ดับไม่ดับด้วยนะครับนี่ไม่ดับ เชื่อมยาวลากยาวดูดิโอ้โหรอยเชื่อมมันโนนขนาดนี้ พอกี่เชื่อมดูดู มันจะหนาเกินไปไหน ข้อยิ่งกว่าเกล็ดปลาไหลอีก ช่างเชื่อมก็ไม่ใช่ช่าง ชำนาญการนะครับพอแก้ขัดได้นะครับ แต่บอกเลยใช้งานได้ครับนี่ ประมาณนี้ครับผม ใช้งานได้ เครื่องก็มี กำลังแรงเครื่องมันน้อยครับแต่ก็สามารถใช้งานได้ ไม่ดับบอกให้ไม่ดับนะครับใช้งานได้ตลอดเนี่ยไม่ดับ โหลดนิดหน่อยครับ เป็นเครื่อง8แรงเองมันโหลดนิดหน่อย แต่ผ่านนะครับโดยรวมใช้งานกับตู้เชื่อม100 แอมป์ได้